สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบ วันนี้เราจะมาอัดคลิป Random อี พี ที่ ห้าสิบสอง กันนะ เกินครึ่งร้อยมาแล้วนะครับ เกินมา สอง อี พี แล้วเนาะ โอเค อี พี นี้นะครับจะเป็นการอ่านไพ่แบบที่ว่าตัดออกมาครึ่งนึงนะครับ แล้วเล่าเรื่องระหว่างคุณกับเขา สถานการณ์ที่เราเล่าตรงนี้อาจจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตของคุณหรือเขาก็ได้นะครับ เป็นการอ่านพลังงานรวมไม่อินไม่ซีเรียสไม่เอาเป็นเรื่องของตัวเอง ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณ คุณจะไม่ต้องสงสัยในสิ่งที่เราพูดเยอะนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่อย่าพยายามให้มันใช่ ถ้าตรงอาจจะตรงบางจุดบางส่วนนะครับนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแรนดอมของช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เริ่มเลยนะ ตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องของคุณกับเขานะครับ มี W ตัว Q ตัว R ตัว D ตัว G ตัว K ตัว Z หรือตัว C นะครับ ตัว Y ตัว E ตัว N ตัว O และตัว N นะครับ N เบิ้ลอีกแล้วนะ อ่า โอเค ตัวหนังสือนะครับ มีตัว E ตัว N ตัว O ตัว N ตัว G ตัว K ตัว Z ตัว Y W ตัว Q ตัว R และตัว D นะครับ ตัวหนังสือเหล่านี้อาจจะเป็นพยางค์แรกชื่อจริง พยางค์แรกชื่อเล่น พยางค์แรกนามสกุลของคุณกับเขา ชื่อสัตว์เลี้ยงหรือชื่อลูกก็ได้นะครับ ลองดูนะ มีอะไรบ้างนะครับ นะ โอเค ต่อไปเป็นตัวเลขนะครับ ที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขานะครับ มีเลขหก สามสิบสาม สิบหก ห้า ห้าสิบแปด สี่สิบสาม สี่สิบแปด สี่สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สามสิบสอง สี่สิบหก เจ็ด สาม ยี่สิบ หกสิบ และ ห้าสิบหก ตัวเลขนะครับมีหกสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ห้าสิบแปด หก ห้าสิบหก สาม สามสิบสอง สิบห้า สี่สิบสาม สามสาม ยี่สิบ สี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สิบหก นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขานะครับเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายทะเบียนรถอายุหรือเดือนนะครับมีเดือนเจ็ดเดือนสามเดือนหกนะ กรกฎามีนาแล้วก็ มิถุนายนนะครับ ลองดูนะมีอะไรที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขาไหมนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเราขอมาเช็ค energy นะครับของคุณหรือเขานะหรือ intro ตรงเนี้ยห้าใบแรกที่เราเช็คเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างคุณกับเขาเป็นสถานการณ์อะไรหรือเปล่าลองดูนะ ถ้าไม่ตรงอย่าพยายามให้มันตรงนะครับ Three of Swords สามดาบเป็นใบแรกเลยนะ The Hermit ด้วย The Fool โอ้โหไพ่ ขอวางซ้อนหน่อยนะน้องทอง อีกสองใบนะ สี่ไม้อ่ะขอขยับ Three of Swords The Hermit The Fool สี่ไม้ Queen of Wands พลังงานของคุณตอนนี้ คุณหรือ สถานการณ์ของคุณกับเขานะลองฟังดูนะถ้าไม่ตรง อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับ ความรู้สึกของคุณตอนนี้คือนี่ คุณทุกข์ใจเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของเขาคนนี้เขาคนนี้ทำให้คุณทุกข์ใจ สามดาบตรงนี้มันคือเรื่องของมือที่สาม ความเจ็บปวดในใจตัวแปรที่สามไม่จำเป็นต้องเป็นมือที่สามก็ได้นะครับเป็นครอบครัวเป็นงานเป็นสิ่งอื่นที่ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้ตอนนี้ตัวคุณทุกข์ใจสามดาบ The Hermit ก็คืออยู่คนเดียว เหมือนคนคุณรู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนที่โดนทิ้งอยู่กลางทางแล้วอยู่คนเดียว The Fool ว่างเปล่าเป็นความรู้สึกของความว่างเปล่าของการที่คุณไม่คิดว่า คือตอนนี้ตัวคุณนะ Energy ของคุณอะคือ เสียใจ อยู่คนเดียว ไม่มีใครโสดอะไม่มีใครจริงๆอะ ถ้าคุณมีใครเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับคือคุณไม่มีใครเลยนะแม้กระทั่งคนที่เข้ามาคุยคุณก็ไม่อยากจะคุยด้วย The Fool อะชีวิตคุณว่างเปล่ามากอะ สี่ไม้ขยายกับไพ่ Queen of Wands คุณยังรอคนคนนี้อยู่ คุณยังงงกับความสัมพันธ์นี้คุณยังรอความชัดเจนจากคนคนนี้อยู่ นะ Queen of Wands กับไพ่สี่ไม้เนี่ย คุณยังมีความปรารถนามีความคิดในความสัมพันธ์ที่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เนี่ยสี่ไม้ยังมีความหวังยังอยากสร้างอนาคตยังอยากก่อร่างสร้างตัวกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ตัวคุณอะว่างเปล่าไม่มีใครเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มีคุณในชีวิตด้วยคุณก็ไม่ได้มีเขาในชีวิตด้วย The Hermit กับ The Fool สามดาบเป็นไพ่ของความเจ็บปวดและการโดดเดี่ยว นะครับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องมีธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีกันนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคเราขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะครับสถานการณ์ตรงนี้จะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้นะ โอเคสักพักแป๊บนึงนะครับ โอเค อ่ะเราตัดไพ่นะครึ่งหนึ่งนะครับ เอากองล่าง ตรงนี้นะ โอเคเริ่มนะครับ เราได้ไพ่ Justice ว้าว พลังงานตรงนี้แปลกมากก็เราก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้เราจัดฉากแปลกด้วย คืออย่างนี้นะ ตอนนี้ ตัวคุณอะ The Hierophant อะ ตัวคุณถูกต้อง ตัวคุณอยู่คนเดียว The Hierophant สำหรับนี้อยู่คนเดียวเห็นปะไม่ได้มีใครไม่ได้มีการพิพากษาจากใคร คุณเลือกความถูกต้องในสิ่งที่เป็นจริยธรรมในสิ่งที่มันเป็น ไม่สร้างความเจ็บปวดแม้จะมีความรักหรือต้องการความรักแค่ไหนคุณไม่อยากทำให้ใครเจ็บปวดไม่อยากเป็นมือที่สามของใครไม่อยากเป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกของใครเลยตัวคุณนะ อืมตัวคุณนะตอนนี้เป็น energy ของการที่คุณมองไปในอนาคตแบบอย่างว่างเปล่าอ่ะ ไม่ได้มีความรัก ไม่ได้คิดถึงความรักแต่มีความคิดถึงคนที่จากไป ตัวคุณนะ ส่วนตัวเขาเนี่ย justice ขึ้นในฝั่งเขาในขณะที่คุณเป็น The Hierophant เนี่ย มันแปลว่าตัวเขาตอนนี้เขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดความถูกต้องขึ้น เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันเกี่ยวกับคุณไหมเดี๋ยวเรามาดูต่อนะแต่ตอนนี้ตัวเขา justice เนี่ยเขากำลังเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเขาอยู่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเขาเลือกอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อ ตัวคุณได้ไพ่ โอเคคุณได้ไพ่ The เอ่อ The Devil นะ คือตัวคุณน่ะเรามองว่าตัวคุณ เหมือนเหมือนคุณ คุณเหมือนคนแบบ ปลงกับความรักอะไพ่ใบนี้แต่ Devil อะคือคุณคุณไม่ลุ่มหลงกับเขา ในขณะที่เขานั่นสามไม้ เรามองว่าเขาอะเอาตัวคุณก่อนแล้วกัน The Devil ใบเนี้ยคือตัวคุณอะไม่ได้ผูกพันไม่ได้ลุ่มหลงไม่ได้ต้องการไม่ได้ I need you I need you I need you กับเขาอะเหมือนเมื่อก่อนคุณไม่ได้วิ่งตามเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วตัวคุณเองคุณก็มี คือคุณอะทุกข์นะคุณเศร้านะแต่คุณไม่แสดงให้ใครรู้ว่าคุณทุกข์คุณเศร้า คุณก็ใช้ชีวิตปกติแล้วคุณก็ ลึกๆบางครั้งยังอยากได้รับความยุติธรรมจากคนคนนี้ยังอยากให้คนคนนี้มาแก้ไขอยากมีครอบครัวคนนี้อยู่แต่ว่าคุณไม่ได้อยากมีความรักใหม่อะครับตัวคุณนะ ตัวเขาเนี่ยที่เขาที่เราบอกว่าตัวเขาเนี่ยกำลัง เลือกความถูกต้องอะไรบางอย่าง ใบต่อมาก็มีการวางแผนด้วยเป็นการวางแผนติดต่อหาช่องทางกลับมาหาคุณ เขาหันเขาวางแผนกลับมาหาคุณอยู่นะคนคนนี้ Page of Cups คุณไม่ทำงานในความสัมพันธ์ไม่ได้รอคอยไม่ได้ต้องการความรักจากเขาแบบที่ว่า I need you ที่เราบอกคุณไม่ได้ I need แต่แต่คุณคิดว่าถ้ากลับมาก็ดีกลับมาก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะชัดเจนกับคุณได้แค่ไหนจะแก้ไขอะไรได้มากแค่ไหนแบบเนี้ย เขาได้ไพ่อะไร Queen of Cups คุณเป็นแค่เพจเขาเป็น Queen ในอดีตคนคนนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้และเขาเป็นคนที่ไม่เลือกคุณในความสัมพันธ์เขาเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ไปเรื่อยมีความสุขเอาความมีความสุขโดยการเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่สนใครนะครับ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune เห็นไหม เขากลับมา ไพ่สองเหรียญถ้าคุณเคยดูนะดูนะ เราบอกแล้วเขาวางแผนใช่ไหมเห็นเรือสำเภาไหมเขาวางแผนจะติดต่อจะเดินทางกลับมาหาคุณยังไงดีและพอสุดท้ายเนี่ยไพ่ใบนี้ก็มาตอบอีกว่าเขากลับจริงๆสองเหรียญการ reverse กลับมาของเรือสำเภาเห็นไหม เขากลับมาตามโชคชะตาการคำอธิษฐานของคุณ The Hierophant ใบแรกของคุณตรงนี้ เนี่ยใบแรกของคุณอันเนี้ยมันหมายถึงคำอธิษฐานก็ได้นะครับดูนะคำอธิษฐานการร้องขอเกี่ยวกับความรักความยุติธรรมความโดดเดี่ยวของคุณที่คุณฟ้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยโทษทีครับแล้วมันก็นำพาซึ่งโชคชะตา โชคชะตานำพาคนคนนี้กลับมาหาคุณจริงๆดูนะ The Wheel ขยายกับไพ่สองเหรียญฝั่งเขา โชคชะตาคำอธิษฐานของคุณดึงดูดเขากลับมาหาคุณในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง คำอธิษฐานอยู่ฝั่งคุณเห็นไหม The Star ความหวังของการเปลี่ยนแปลงความหวังของความสุขขึ้นกับคุณเขาได้ไพ่สิบเหรียญ อืมและพอคุณอธิษฐานร้องขออยากให้มีความหวังที่ดีในความสัมพันธ์นี้อยากให้เกิดความยุติธรรมกับคุณอยากให้คุณมีความสุขทางหัวใจไม่อยากให้โดดเดี่ยวเพียงคนเดียวและพอคุณอธิษฐานปุ๊บอะถ้าเขามี commitment หรือมีครอบครัวอยู่แล้วหรือปัจจัยอื่นที่ทำมาเกี่ยวข้องเรื่องเงินเรื่องงานอะไรแล้วแต่ที่มันขัดขวางให้ไม่ให้เขากลับมาในชีวิตคุณคำอธิษฐานของคุณอะมันสามารถเกิดความไม่สมบูรณ์ในฝั่งเขาได้เลยอะครับ สิบเหรียญตรงเนี้ยเขาสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นครอบครัวสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขาไม่มีคุณก็ได้มันไม่ใช่เลย คำอธิษฐานของคุณมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา เขาได้ไพ่ Queen แล้วครับ เขาได้ไพ่หกไม้ พอคุณอธิษฐานนะเขาจะรู้สึกเลยว่า คุณคือคนที่เขารักที่สุดมีเสน่ห์เขามากที่สุดแล้วก็รอคอยเขาเสมอด้วย และเขารู้สึกเลยว่าเขาพลาดไปแล้วพอคุณอธิษฐานนะเขาพลาดไปแล้วพลาดที่ไม่มีคุณในชีวิตพลาดที่ไม่ทำงานในความสัมพันธ์พลาดที่ไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้กับคุณ คุณได้ไพ่ Page of Pentacle เขาได้ไพ่ The Death เห็นไหม คือเขารู้สึกว่าเขาพลาดและเขาอยากเปลี่ยนแปลงอยากจบ ถ้าเขามีความสัมพันธ์อื่นมีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาในชีวิตคุณได้เขาจะพยายามจบพยายามเปลี่ยนตรงนั้นเพื่อกลับมาในชีวิตคุณให้ได้ เนี่ย The Death Page of Pentacle เนี่ยคือตัวคุณน่ะไม่ได้ร้องขอไม่ได้ต้องการเขาแต่เขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงเพราะในจังหวะที่เขาเปลี่ยนแปลงคุณไม่ได้สนใจเขาอะคุณแค่มีความเหงาความเศร้าอยู่กับตัวคุณเอง คุณได้ไพ่ The Strength Reverse เขาได้ไพ่ Three of Pentacles เห็นไหม แล้วพอเขาจบและเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในฝั่งนั้นในเรื่องของมือมือที่สามบุคคลที่สามครอบครัวหรืองานอะไรก็ได้นะพอเขาเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยสามสามเหรียญเนี่ยเขามาถักทอความฝันความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขากลับมาหาคุณถักทอความฝันความสัมพันธ์มั่นคงเริ่มเริ่มมั่นคงอีกครั้งหนึ่งตัวคุณใน The Strength คุณไม่แข็งกระด้างต่อเขาแล้วในจังหวะที่เขากลับมาคุณเรามองว่า คุณหันหน้าหาเขาเห็นไหมแล้วคุณพร้อมทำงานในความสัมพันธ์แต่ว่าคุณจะไม่ให้เขาคุมบังเหียนคุณไม่ให้เขาคุม คุมความรู้สึกคุณแต่คุณจะอยู่เหนือความอยู่เหนือเขาเรื่องความสัมพันธ์นี้นะครับคุณเป็นคนคุมเกม ไม้ อืมเห็นไหม คุณเป็นคนคุมเขา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติคนคนนี้กลับมาปุ๊บเนี่ยตัวคุณจะเป็นคนคุมเขาในเรื่องความสัมพันธ์ คุมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เป็นความเสี่ยงอะไรที่ไม่ดีกับใจคุณคุณจะพูดเลยและค่ะคุณพูดปุ๊บเขาจะไม่ทำเลยนะครับ เห็นไหมคุณได้ไพ่ The Sun เลยมันเป็นการเริ่มต้นที่มีความสุขมากๆของคุณ อืม Ten of Cups Reverse เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สูญเสียคนรักไปแล้ว เขาจะรู้สึกเลยว่าฟ้าหลังฝนเห็นไหมเห็นสายรุ้งไหมฟ้าหลังฝนคือเขาทำผิดกับคุณไปแล้วเขากลับมาเนี่ยมันยังมีความสุขอยู่ตรงนี้มันยังมี The Sun อยู่ตรงนี้คุณคอยเป็นพลังงานที่ดีให้กับเขาเสมอเลย กลายเป็นว่าการกลับมาของเขาที่เขาเลือกคุณที่เขามาทำงานในความสัมพันธ์มาถักทอยครั้งหนึ่งเขามีความสุขมากขึ้นตัวคุณก็มีความสุขมากขึ้นด้วย The Sun คุณ คุณปลด energy ของแปดดาบทิ้งไปเลยอะความเครียดความทุกข์ความคิดมากหายไปหมดเลยเพราะตัวเขาเนี่ย เขาเลิกเจ้าชู้ Nine of Cups Reverse เขาเลิกเจ้าชู้แล้วเขาก็เป็นแค่คนของคุณเขาเลิกทำร้ายคุณอะเห็นนั้นอสรพิษตรงนี้ไหมผึ้งตรงนี้ เขาไม่ได้เอา เขาไม่ได้ให้คุณเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์แล้วเขาไม่ทิ้งคุณเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์ด้วยนะ คุณได้ไพ่ The Chariot Reverse เขาได้ไพ่ The Hangman คือตัวเขาเองเขาปลดพันธนาการตัวเอง เขาปลดพันธนาการตัวเองจากสิ่งที่เขาเคยเป็นในอดีตปลดนิสัยปลดสันดานไม่ดีปลด ปลดสิ่งไม่ดีในตัวเขาอะไอ้คือนิสัยสันดานไม่ดีแย่ๆที่เขาเคยเป็นเขาปลดมันออกหมดเลยแล้วพอเขาปลดปุ๊บตัวคุณได้ The Chariot คือคุณรู้เลยว่าระยะทางระยะเวลาที่มันห่างกันไปเนี่ยเจ็ดเดือนเจ็ดวันเจ็ดอาทิตย์ มันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงและปลดนิสัยเดิมๆของเขาได้จริงๆ คุณได้ไพ่ Six of Pentacles เขาได้ไพ่สี่ดาบ ในขณะที่เขาปลด พอเขาปลดแล้วนะปลดความเป็นตัวเองปลดนิสัยแย่ๆของเขาหมดแล้วเนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำในอดีตสี่ดาบแช่แข็งตัวเองด้วยนะเนี่ยเห็นไหมคุณดูนะว่าไพ่ใบนี้ มันคือการพันธนาการตัวเองที่ถูกปลดของเขาเห็นไหม แล้วไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่รู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำในอดีตทบทวนแล้วรู้เองรู้สึกว่าตัวเองผิดเห็นปะท่าเดียวกันเลย เขานอนแอ้งแม้งกับความคิดความเครียดความเป็นสันดานตัวเองในอดีตอะเราพูดดังๆเลยแล้วกันนะ คือเขารู้เลยว่าสันดานเขาในอดีตแต่มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะแหละที่ทำให้ทุกอย่างมันพังและเขาเจ็บปวดเพราะการกระทำของเขาเองส่วนตัวคุณนะคุณเป็นคนที่ดีอยู่แล้วในความสัมพันธ์คุณให้เขาเสมอ ทำบุญให้ด้วย คุณกรวดน้ำทำบุญให้เขาอยากให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์อยากให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์และวิบากกรรมที่เขาเจอด้วยนะคุณอะ Page of Swords ไพ่ใบนี้ Page of Swords มันจะมันจะคือความเหนื่อยใช่ปะแต่คุณหายเหนื่อยมากเลยอ่ะคุณหายเหนื่อยเพราะว่า Six of Cups ขึ้นฝั่งเขาเพราะว่าเขาให้ทุกอย่าง ในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะเขาให้คุณทุกอย่าง คุณอยากได้อะไรเขาให้คุณหมดแล้วคุณไม่เหนื่อยคุณรู้สึกว่าคุณได้พักในความสัมพันธ์นี้คุณจะได้พักในความสัมพันธ์นี้นะครับ Page of Swords เนี่ยนะ คุณจะหายเหนื่อย Six of Cups ขึ้นฝั่งคุณ เพราะคนรักเก่ากลับมาในชีวิตของคุณ กลับมาพร้อมคำขอโทษและการเสียใจในสิ่งที่เขาทำในอดีตด้วย เห็นไหมดูนะ นี่คือคุณ ความเสียใจร้องไห้ เขากลับเขาจะกลับมาขอโทษคุณ ขอโอกาสคุณ ขอโทษที่เขา เราเราเราได้ความรู้สึก เราขอโทษที่วันนั้นเราคิดน้อยไปหน่อย เราขอโทษที่เราเคยพูดจาไม่ดีกับเธอ เธอยังเป็นความสุขของเราเสมอ ถ้าวันนี้มันกลับมาช้าจริงๆอ่ะ แต่เรายังอยากมีเธอในชีวิตมากๆด้วย ความสุขของเราอ่ะ ที่สุดแล้วมันคือเธอจริงๆ เราไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้จริงๆ มันเป็นความรู้สึกประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งคุณ เห็นไหม คือเราอะเราบอกแล้วเมื่อกี้นะเราพูดเราจะร้องไห้ แล้วฝั่งเขาได้ไพ่ของ Five of Cups เขาเสียใจในพฤติกรรมลับหลังที่เขาทำกับคุณมากๆเลย ในอดีตอะ เขาเสียใจที่เขาทำสนใจสิ่งอื่นทำสิ่งอื่นหรือนำพาอะไรบางอย่างมาในความสัมพันธ์และทำให้มันจบกันไปในอดีต เขาขอโทษ มากๆเลย Six of Swords ขึ้นฝั่งคุณ เขาได้ไพ่ Knight of Pentacles เขารู้ว่าการกลับมาของเขามันช้า สิ่งที่เราพูดไปแล้ว แต่คุณรู้สึกว่ากลับมาช้ากลับมาเร็วแต่เขาเขารู้สึกผิดจริงๆ เสียใจจริงๆ ขอโทษคุณจากใจคุณก็ยินดี เขาเป็น The Empress เลยนะ เขากลับมาเนี่ยเขามั่นคงกับคุณเขาเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ แล้วคุณจะไม่อยากเสียเขาไป คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles เขาได้ไพ่ห้าเหรียญ เพราะตัวคุณอะยังรักเขาเสมอ ยังพร้อมเติมเต็มให้กับเขาเสมอ และตัวเขาอะในวันที่เขากลับมา เขาได้ไพ่ห้าเหรียญกลับมาง้อคุณ เขารู้สึกขาดจริงๆ เขาอยากมี ของมีค่าที่สุดในชีวิตเขาก็คือคุณอีกครั้ง โอเค เราขอเปิดไพ่ Romance Angel กับ Angel Answer ให้นะ ขอเปิดไพ่ Angel Answer ก่อนนะครับวันนี้ Improving Health นะ คุณกับเขาเราไม่รู้ว่าใคร แต่มีการพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาความรู้สึกจากภายในแล้ว เห็นไหมมันมีการ take action จากฝั่งเขาจริงๆถ้ายังพูดคำเดิมเลยนะ ตัวเขาอะมีการพัฒนาจิตวิญญาณ มีการตื่นรู้ในตัวเอง แล้วเขาก็ take action นะครับ ขออีกใบหนึ่ง Get more information ตอนนี้เขากำลังสืบกำลังค้นหาตัวเองกำลังตื่นรู้อย่างชัดเจนแล้วเขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้นะ เราขอไพ่ Romance Angel หน่อยครับ ไพ่แฝงออกมาสองใบนะ You deserve love มันเป็นรักของคุณ คุณคุ้มค่าที่จะรับมัน มันเป็นรักที่คุณได้ถูกเลือกนะครับ เพราะในอดีตเนี่ยมันมีคนเจ้าชู้หรือ fierce เห็นไหม มันมีคนเจ้าชู้ แต่คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือก ขอเปิดไพ่อีกหนึ่งใบ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมเขาทำไม่ดีขนาดนั้นเขาพังขนาดนั้นคุณถึงรับเขาเข้ามาในชีวิตอีกครั้งทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนี้ เพราะคุณกับเขาเป็น past life relationship คุณเป็นคู่แท้ คุณเป็นคู่จิตวิญญาณ คุณต้องใช้ชีวิตร่วมกันไปอีกนานมากๆ คุณก็เลยเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งคุณทั้งเขา คุณทั้งเขาเนี่ยมันต้องพัฒนาจิตวิญญาณต้องตื่นรู้ improve health เท่านั้นถึงจะอยู่ด้วยกันได้ เพราะคุณจะใช้ชีวิต คุณมีภารกิจบางอย่างร่วมกันในชาติเนี้ย ที่ต้องอยู่ด้วยกันที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน แต่คุณจะต้องอยู่ด้วยกันในจังหวะเวลาที่ตื่นรู้ทั้งคู่และดีขึ้นทั้งคู่แล้วอ่ะ คุณมีบางอย่างต้องทำร่วมกันนะเราไม่รู้ว่าคืออะไร เราขอเปิดให้หนึ่งใบนะ เราอยากรู้ว่าคืออะไร มันแทรกเข้ามาในความรู้สึกเราอะนะพักหนึ่ง สี่ถ้วย คือคุณกับเขาจะต้องเป็นคนเติมเต็มความฝันความสุขให้กับคนอื่นเยอะมาก ใครที่ทุกข์ใจใครที่มีปัญหา คุณกับเขาต้องช่วยกัน ช่วยกันเยียวยา คนอื่น คนที่ทุกข์ใจคนที่ขาด เมื่อคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันนะคุณจะต้องเติมเต็ม เราขอใช้คำว่าเวอร์นะ เติมเต็มมนุษย์ เติมเต็มสังคมให้ดีขึ้นประมาณนี้ คุณเลยต้องเป็น energy ของการที่ คุณต้องตื่นรู้คุณแล้วต้องกลับยังไงก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันเพื่อสร้างอะไรบางอย่างให้กับโลกนี้ ให้กับสังคมนี้ นะประมาณนี้นะครับมันมีภารกิจร่วมกันบางอย่าง เราบอกแล้วนะถ้าตรงตรงบางจุดถ้าไม่ตรงอาจจะไม่ตรงเลยนะครับอย่าบังคับให้มันตรงทั้งหมดนะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ